ตอนที่ 948 เมื่อการเดิมพันเริ่มขึ้นพายุก็โหมกระหน่ำในทันที Jiang Feng กลายเป็นศูนย์กลางของพายุนี้อย่างสมบูรณ์แต่การแสดงออกของ Jiang Feng นั้นสงบตั้งแต่ต้นจนจบ Jiang Feng ได้ออกจากกลุ่มมูสกรุ๊ปภายใต้สายตาตกตะลึงที่ไม่มีที่สิ้นสุด 700,000 ล้าน สำนักงานใหญ่ของอาจารย์หนุ่มส่งคำชมเชยมาให้คุณหากไม่มีอุบัติเหตุหลังจากการแข่งขันทางการแพทย์โลกสิ้นสุดลงคุณสามารถสืบทอดดงอี้อิงโน 0.1 Pharmaceutical Group ของเราได้อย่างสมบูรณ์ ผู้บริหารระดับสูงของดงอี้อิงมองไปที่ นากามูระอิจิโร่หลังจากหายจากอาการตกใจที่ไม่รู้จบดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมและชาวตงอิงคนอื่นๆก็เกือบจะมีปฏิกิริยาเช่นเดียวกัน เดิมทีพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะตกลงไปในเหวเนื่องจากการสูญเสีย100 พันล้านเนื่องจากยาปลอมแต่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่านากามูระอิจิโร่จะทำการเดิมพันที่น่าตกใจกับ Jiang Feng ในพริบตา 700,000 ล้าน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้รับเงิน700 พันล้านโดยเปล่าประโยชน์ นี่เป็นเหมือนการเก็บเกี่ยวที่ย่อยยับและสิ่งที่กำลังเก็บเกี่ยวคือความมั่งคั่งของดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์สิ่งนี้ทำให้อิจิโร่นากามูระ ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างสมบูรณ์ในก้าวเดียวและทำให้พวกเขากลายเป็นกลุ่มยาอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นอีกครั้งและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำกลุ่มเวชภัณฑ์ของโลก เมื่อการเดิมพันเกิดขึ้นจริงสำนักงานใหญ่ของโดงีอิงเฟิร์สฟาร์มาเซลติคอลกรุ๊ปก็เดือดแล้ว ขยะกำลังทำผิดต่อประเทศ555โชคดีที่ขยะนี้ไม่ได้มาจากโดงีอิงของเราแต่มาจากดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ คณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูงของโดงีอิงโน 1 Pharmaceutical Group ตกตะลึงและมีความสุขทุกคนมองไปที่เจียงข้อมูลที่เหมือนขยะของเฟงและประสบการณ์ที่มืดมน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบรรจุความดุเดือดและความตื่นเต้นไว้ในใจ ในเวลาเดียวกันเนื่องจากการเดิมพันนี้ตระกูลคินซึ่งเป็นตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองปีศาจจึงกลายเป็นจุดสนใจอย่างแท้จริง เกือบจะในขณะที่มีการประกาศการเดิมพันนักข่าวต่างประเทศจำนวนมากอดไม่ได้ที่จะรวมตัวกันที่หน้าประตูของอุตสาหกรรมหลักของตระกูลคิน ฉันขอได้ไหมว่า Jiang Feng ในเมืองจงยวนใช้ทองคำสำรองของบริษัทของคุณในธนาคารสวิสเป็นจำนองมูลค่า700 พันล้านหยวนตระกูลคินรู้เรื่องนี้หรือไม่ ฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่า Jiang Feng เจ้าขยะนั่นแอบใช้โทเค็นของขินฉีองทายาทของบริษัทของคุณเพื่อทำการจำนองมูลค่า700พันล้านหรือไม่มีข่าวลือว่าบางธุรกิจของธนาคารสวิสรู้จักเฉพาะโทเค็นแต่ไม่รู้จักคน นั่นคือนี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ นับไม่ถ้วนนักข่าวต่างประเทศแห่กันไปที่ตระกูลขินในทันทีและต้องการจะสัมภาษณ์ความจริง และเพียงครึ่งวันต่อมาก็มีข่าวที่น่าตกใจอีกข่าวหนึ่งออกมาตามข่าวลือบนอินเทอร์เน็ตทองคำที่ตระกูลขินเก็บไว้ในธนาคารสวิสนั้นไม่เพียงแต่เป็นของตระกูลขินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอีกกว่า10ตระกูลในเซี่ยงไฮ้ด้วยซื้อร่วมกันในต่างประเทศขอองอ ตอนนี้เป็นเพียงการจัดเก็บและจัดส่งผ่านธนาคารสวิสหลังจากข่าวออกไปก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครั้งในเมืองหลวงเวทมนต์ ที่สำคัญคือข่าวนี้ได้รับการยืนยันทันทีในช่วงเวลาสั้นๆและกลายเป็นความจริง หนังสือพิมพ์ต่างประเทศรายใหญ่รวมถึงยักษ์ใหญ่ของอุตสาหกรรมข่าวในประเทศต่างตกตะลึงหลายๆที่ในตระกูลขินถูกนักข่าวรายล้อมเกือบยาน SHI นี่คือกองทุนในประเทศ700พันล้าน หากแพ้ญี่ปุ่นจริงๆก็เรียกได้ว่าทรยศนี่เป็นศัตรูโดยสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามไม่ว่านักข่าวจะสัมภาษณ์กี่คนนักข่าวถามกี่คนตระกูลขินซึ่งเป็นตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองมารก็ไม่ตอบแม้แต่คำเดียวทั้งยืนยันหรือปฏิเสธ แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้ก็จะยิ่งกระตุ้นความคิดเห็นและความสนใจของสาธารณชนมากขึ้นขยะทำร้ายประเทศ อย่างไรก็ตามตระกูลขินไม่ตอบสนองอินเทอร์เน็ตและหนังสือพิมพ์ขนาดเล็กหลายฉบับเริ่มรายงานอย่างเมามันหนึ่งในบทความเกี่ยวกับขยะที่ทำร้ายประเทศได้รับการโพสต์ใหม่เกือบ10 ล้านครั้ง บทที่ 949 ขยะหมายถึง Jiang Feng ขโมยของที่ระลึกของตระกูลขินเดิมพัน700พันล้านในการพนันที่น่าตกใจได้รับการยืนยันแล้วว่าขยะกำลังทำผิดต่อประเทศตอนนี้ฉันสงสัยด้วยซ้ำว่าขยะนี้เป็นสายลับที่ส่งมาจากดงอี้อิง ฉันได้ข้อมูลภายใน แล้วหลังจากเดิมพันด้วยชีวิตและความตายเขาได้เดิมพันกับอิจิโร่นากามูระมูลค่า700พันล้านเขารู้ว่าเขากำลังจะตายดังนั้นเขาจึงจงใจเป็นบ้าก่อนที่จะตาย ในวันหนึ่งความคิดเห็นของสาธารณชนบนอินเทอร์เน็ตได้รับโดยตรงบนอินเทอร์เน็ต ค้นหาด่วนข้อสังเกตว่าขยะเป็นอันตรายต่อประเทศถึงกับพาดหัวข่าว แม้แต่ครอบครัวหลายสิบครอบครัวในเซี่ยงไฮ้ที่ซื้อทองคำในต่างประเทศกับตระกูลคินก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้หลังจากความคิดเห็นของสาธารณชนแตกออกและปรึกษากับตระกูลคินทีละครอบครัว ทองของคุณจะไม่มีปัญหาใดๆหากมีปัญหาใดๆฉันตระกูลคินจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ หลังจากเงียบไปหนึ่งวันชายชราของตระกูลคินก็ตอบโต้ตระกูลใหญ่โดยตรง ตระกูลคินเป็นตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดและตระกูลคินก็มีกลุ่มเชนฮูโอขนาดใหญ่มากภายใต้ชื่อตระกูลคินด้วยนายคินปกป้องเป็นการส่วนตัวครอบครัวโหลหรือมากกว่านั้นจึงไม่ต้องกังวลมากนัก เกี่ยวกับทองคำของตัวเองแต่หลายคนมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับตระกูลคิน ขยะทำลายประเทศตระกูลคินเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับชาติขยะนั้นจะไม่ทำให้ตระกูลคินล้มละลายใช่ไหม ในกรณีนี้ขยะนั้นจะเป็นอาชญากรรมที่ให้อภัยไม่ได้บนอินเทอร์เน็ตผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับยืนขึ้นอ้า ปากด่าทันทีเฟงเก้กรุ๊ปสำนักงานใหญ่ของอาคารยินลองฝ่าบาทต้องการให้ฉันทำความสะอาดความคิดเห็นสาธารณะเหล่านั้นบนอินเทอร์เน็ตหรือไม่ คินฉีองติดต่อ Jiang Feng ทันทีเมื่อเขาเห็นข้อตกลงการเดิมพันข้อตกลงการเดิมพัน700 พันล้านเป็นความสูญเปล่าของประเทศ ในมุมมองของคินฉีองเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องตลก ดงงีอิงโน1กรุ๊ปบ้าไปแล้ว700 พันล้านนั่นคือมูลค่าตลาดของดงงีอิงโน1 Pharmaceutical Group ทั้งหมด คินฉีองเกือบจะแน่ใจว่าหลังจากการแข่งขันทางการแพทย์โลกแล้วแทบจะไม่มีดงงีอิงโน1 Pharmaceutical Group ในโลกเลยและทั้งโลกอาจหยุดนิ่งในตอนนั้น คินฉีองนึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าฉากวันสิ้นโลกจะเป็นอย่างไรในตอนนั้น ไม่เป็นการดีที่จะรักษาสถานะปัจจุบันไว้ตัวตนของฉันไม่เหมาะที่จะถูกเปิดเผยในขณะนี้แหล่งที่มาของเงิน700 พันล้านถูกจำนองไว้ชั่วคราวโดยวัสดุของครอบครัวคินคุณเข้าใจไหม Jiang Feng มองออกไป หน้าต่างผ่านกระจกและมุมปากของเขา เผยให้เห็นว่ามีการล้อเล่นเล็กน้อยในที่สุดเมื่อเขาใช้เงินจากการจำนองของตระกูลคินจริงๆแต่มีเพียงเขาและคินฉีองเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับกระบวนการนี้ แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบคือเงินทุนของตระกูลคิน Jiang Feng ถือว่าทุกอย่างปลอดภัยแล้ว700,000 ล้าน หลุมที่ตงอิงขุดขึ้นมานั้นลึกล้ำจริงๆ Jiang Feng พูดเบาๆจากนั้น Jiang Feng ก็พูดว่า เมื่อการแข่งขันทางการแพทย์โลกเริ่มต้นขึ้นจะมีการพนันครั้งใหญ่นอกประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และยักษ์ใหญ่จากทุกสาขาอาชีพจะเข้าร่วมคุณพร้อมที่จะให้ทุนได้ตลอดเวลาพร้อมที่จะเข้าร่วม ใช่ดวงตาอันน่าเกรงขามของขิ้นฉีองแสดงความตื่นเต้นในทันที ตอนนี้ขิ้นฉีองตั้งหน้าตั้งตารอการแข่งขันทางการแพทย์โลกมากขึ้นเรื่อยๆนี่อาจกลายเป็นตำนานและน่าตกใจที่สุดในบรรดาการแข่งขันทางการแพทย์ระดับโลกครั้งก่อนๆ บทที่ 950 หลังจากที่ขิ้นฉีองจากไป Jiang Feng คิดถึงเรื่องนี้และไปหาเซี่ยวจานและไทลองเช่นที่เซียวการเรียกคืนเป็นอย่างไรบ้าง Jiang Feng ถาม สมาชิกกองกำลังพิเศษจานลอง112คนถูกเรียกคืนทั้งหมดเป็นเพราะฉันไม่ได้คิดอย่างถี่ถ้วนในตอนนั้นหลังจากเกษียณพี่น้องส่วนใหญ่ทำได้เพียงงานแปลกๆในไซต์ก่อสร้างหลายคนถึงกับก่ออาชญากรรม เข้าไปในศูนย์กักกัน เซียวจ้านนึกถึงฉากที่ได้เห็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาใน2 วันที่ผ่านมาและดวงตาของชายสูง9 ฟุตที่โอ่อ่าก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เถี่ยหลงเฉินกัดฟันมากขึ้นไปอีกเขาเคยมีประสบการณ์มาแล้วและเขาเข้าใจถึงสภาพจิตใจที่สิ้นหวังและมืดมนของวีรบุรุษที่ไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยเงินเพียงบาทเดียว พวกเขาถูกตัดสินให้ออกจากตำแหน่งเพราะความผิดพลาดของพวกเขา เพราะคราบนี้ไม่มีใครอยากเป็นบอดี้การ์ด สำหรับสิ่งที่ Jiang Feng พูดทุกคนที่เคยต่อสู้กับกองกำลังพิเศษของมังกรไม่ว่าพวกเขาจะพิการหรือไม่บุบสลายล้วนได้รับเงินเดือน1 ล้านต่อปีทุกปีและพวกเขาไม่เคยแม้แต่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดถึงว่าในไม่ช้าพวกเขาจะสามารถจัดกลุ่มกองกำลังพิเศษจานลองที่เคยปกป้องประเทศและขัดขวางในต่างประเทศได้ในไม่ช้าเนื่องจาก Jiang Feng วิญญาณมังกรที่เงียบมานานนับ10 ปีกำลังตื่นขึ้น มันยังช้าเกินไปที่เซียวจ้านไม่จำเป็นต้องประหยัดเงินเขารวบรวมกองทหารเก่าของจานลองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อเขารวบรวมจานลอง เขายังสามารถเรียกทหารผ่านศึกที่เกษียณแล้วที่มีอำนาจคนอื่นๆรวมถึงผู้มาใหม่ที่มีศักยภาพด้วย อัญญประกาศคู่10 วันต่อมาฉันจะตั้งค่าบัญชี700 พันล้านบัญชีเพื่อความปลอดภัยของคุณและกองทุนนี้จะเป็นกองทุนแรกสำหรับการรีสตาร์ทจานลอง Jiang Feng กล่าวอะไร หลังจากที่พูดจบร่างกายของเซี่ยวจานและไทลองเช่นก็สั่นสะท้านแม้ว่าพวกเขาจะเคยเห็นฉากใหญ่ๆมาก่อน แต่ตาของพวกเขาก็แทบจะไม่โผล่ออกมาในเวลานี้ 700,000 ล้าน หรือเงินทุนก้อนแรก แม้ในช่วงเวลาสูงสุดของกองกำลังพิเศษจานลองของพวกเขาเมื่อปกป้องประเทศและขัดขวางโลกภายนอกค่าใช้จ่ายทางทหารทั้งหมดก็มากเท่านั้น อาจน้อยกว่า 10 พันล้านและตอนนี้ Jiang Feng ลงทุนโดยตรง 700 พันล้านในคราวเดียว Jiang Feng แม้แต่เซียวจ้านกอดไม่ได้ที่จะตกใจในตอนนี้ อย่ากังวลเรื่องเงินดราก้อนโซจะตื่นขึ้นและจานลองจะกลับมารวมกันอีกครั้งสิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่แค่การฟื้นฟูจุดสูงสุดแต่ยังทำลายขีดจำกัดและสร้างกองกำลังพิเศษจานลองให้เป็นราชวงศ์จานลอง ที่กวาดล้างโลก Jiang Feng พูดโดยตรง เมื่อเซี่ยวจานและไทลองเช่นได้ยินเสียงเลือดของพวกเขาก็เดือดพล่านอีกครั้งในทันทีสิ่งที่ Jiang Feng พูดไม่ใช่ความฝันสูงสุดของทหารทุกคนพวกเขาเคยรู้สึกว่าความฝันนี้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่ตอนนี้พวกเขาเห็นว่าความฝันนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและแผนกจานลองเก่ารวมตัวกันในกลุ่มเฟงเก้ด้วยความเร็วที่บ้าคลั่งและการแข่งขันทางการแพทย์โลกก็ใกล้เข้ามาทุกวันคืนเมืองเซนจูรี่ เมื่อ Jiang Feng กลับถึงบ้านเมื่อเห็นว่ากองอี้อิงเก้และกองลิ่งชานหลับไปแล้วเขากอดไม่ได้ที่จะผ่อนฝีเท้าลง Jiang Feng ไปอาบน้ำแล้วกลับไปที่ห้องของเขา ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากองอี้อิงเก้ได้ทำความสะอาดห้องอื่นสำหรับ Jiang Feng และในที่สุด Jiang Feng ก็ไม่ต้องนอนบนโซฟาอีกต่อไป Jiang Feng ยุ่งอยู่กับการจัดการกับเรื่องของจานลองทุกวันนี้และยังได้เข้าร่วมการฝึกในทางที่ผิดในระดับเดียวกันกับจานลองที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง Jiang Feng ก็รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยหลังจากอาบน้ำหลังจากที่ Jiang Feng อาบน้ำเสร็จเขาก็ขึ้นเตียงโดยไม่เปิดไฟ คลิกทันทีที่ Jiang Feng ขึ้นเตียงขนบนร่างกายของ Jiang Feng ก็หยุดลงในทันที เนื่องจากจู่ๆ Jiang Feng ก็รู้สึกว่ามีหญิงสาวอยู่บนเตียงที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้าใดๆและผิวของเธอก็เรียบเนียนเหมือนไขมันและเธอก็โพสต์โดยตรงฮูกงหญิงเสเวีย จิตใจของ Jiang Feng ว่างเปล่าเล็กน้อยในขณะนี้นี่มีไว้เพื่ออะไร กองอี้อิงเก้ไม่ได้นอนในห้องของเธอเองแต่แอบเข้าไปในเตียงของเธอ ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า กูดอง ความอ่อนล้าบนร่างกายของ Jiang Feng เกือบจะหายไปในขณะนี้และความร้อนรนก็ปะทุขึ้นในร่างกายของเขา คู่รักนักกฎหมายหลังจาก3 ปีในที่สุดพวกเขาก็บรรลุนิติภาวะในที่สุด ความประหลาดใจอย่างกระทันหันนี้ทำให้ Jiang Feng ฟุ้งซ่านไปชั่วขณะ